ต้าเจียห่าวสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราซื้อส้มๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเทอมสองกันแล้วนะคะ เทอมสอง คลิปแรกเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เพิ่งเรียนไปในเทอมที่แล้วนะคะ เทอมที่แล้วเรียนอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เทอมที่แล้วเรียนคำศัพท์อะไรบ้าง ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะทบทวนคำศัพท์นะคะ บทที่หนึ่งเลย บทที่หนึ่งนะคะ เราเรียนเหยียนเซอร์สีนะคะ เรื่องสีเราแบ่งเป็นสองตอนนะคะ บทที่หนึ่งกับบทที่สอง ในบทที่หนึ่งนะคะ ก็จะอยู่หน้าที่สิบเจ็ด หน้าที่สิบเจ็ด นักเรียนสามารถหยิบหนังสือนะคะ แล้วเปิดตามหน้าเราซื้อที่เราซื้อบอกได้เลยนะคะ บทที่หนึ่งอยู่หน้าสิบเจ็ดนะคะ เปิดต่อมาเราจะเจอกับคำศัพท์นะคะ คำแรกคำว่า หงเซ่อ หงเซ่อ สีแดง หงเซ่อ สีแดง อ่า จำกันได้หรือเปล่าเอ่ย คำต่อมา คำที่สอง สีเหลือง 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 ภาษาจีนพูดว่า หวงเซ่อ หวงเซ่อ นะคะ คำต่อมา สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน หลานเซ่อ หลานเซ่อ คำต่อมา สีขาว สีขาว ป๋ายเซ่อ ป๋ายเซ่อ สีขาว คำสุดท้ายนะคะ เฮยเซ่อ เฮยเซ่อ สีดำ ทบทวนบทที่หนึ่งอีกหนึ่งรอบค่ะ หงเซ่อ หงเซ่อ สีแดง หวงเซ่อ หวงเซ่อ สีเหลือง หลานเซ่อ หลานเซ่อ สีน้ำเงิน ป๋ายเซ่อ ป๋ายเซ่อ สีขาว เฮยเซ่อ เฮยเซ่อ สีดำค่ะ บทที่สอง สี เรื่องที่สองนะคะ เปิดพร้อมกันเลยค่ะ หน้ายี่สิบเก้า นะคะ หน้ายี่สิบเก้านะคะ เปิดแล้วเปิดหน้าต่อไปนะคะ เป็นหน้าสามสิบ ก็จะเจอกับสีเขียวนะคะ สีเขียวภาษาจีนคือ ลี่เซ่อ ลี่เซ่อ ในหนังสือนะคะ เขียนว่าทำรูปปากและห่อลิ้นก่อนออกเสียง เวลาเราทำรูปปากและห่อลิ้นทำอย่างไร ก็คือเหมือนกับเราทำเสียงเงียบๆอะค่ะ เช่น แบบนี้นะคะ รูปปากของเราก็จะเป็นแบบนี้ เอามือออกนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็พร้อมกันกับพูดคำว่า 绿色绿色 ปากของเราก็จะห่อลิ้นแล้วก็กลมๆนะคะ 绿色绿色 โอเคค่ะ ต่อมา จื่อเซ่อ จื่อเซ่อ สีม่วง จื่อเซ่อ สีม่วง สีชมพูภาษาจีนว่าไงคะ เฟินเซ่อ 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 สีชมพูนะคะ ต่อมา เฉิงเซ่อ เฉิงเซ่อ สีส้ม ฮุยเซ่อ ฮุยเซ่อ สีเทาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทบทวนบทที่สองกันค่ะ อย่าลืมอ่านออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะคะ เริ่มเลยค่ะ สีที่หนึ่ง 绿色绿色 สีเขียว จื่อเซ่อ จื่อเซ่อ สีม่วง เฟินเซ่อ เฟินเซ่อ สีชมพู เฉิงเซ่อ เฉิงเซ่อ สีส้ม ฮุยเซ่อ ฮุยเซ่อ สีเทา สามสิบเก้า เพื่อเริ่มที่จะไปบทที่สาม บทที่สามเรียนสุยกัวนะคะ เรื่องผลไม้นั่นเองนะคะ ผลไม้ในบทนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ ทบทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ เปิดหน้า สามสิบเก้า พร้อมกันนะคะ เปิดอีกหน้าหนึ่งคือหน้า สี่สิบ ก็จะเจอกับผิงกัวนะคะ ผิงกัวแอปเปิลนั่นเองนะคะ ครั้งนี้เราจะเรียนเป็นประโยคบ้างนะคะอ่ะ我喜欢吃苹果我喜欢吃苹果แปลว่าฉันชอบกินแอปเปิลนะคะแอปเปิลนะคะฉันชอบกินแอปเปิลนั่นเอง อีกรอบนึงค่ะ我喜欢吃苹果我喜欢吃苹果ฉันชอบกินแอปเปิลคำว่าแอปเปิลภาษาจีนพูดว่า 苹果苹果ต่อมาคำที่สองนะคะ我喜欢吃葡萄我喜欢吃葡萄ฉันชอบกินอะไรนะ ฉันชอบกินองุ่นนะคะคำว่าองุ่นภาษาจีนพูดว่า葡萄มีสองพยางค์นะคะ葡萄葡萄แปลว่าองุ่นนั่นเอง คำต่อมา 橘子橘子ส้ม 橘子橘子ส้ม ฉันชอบกินส้ม ภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ我喜欢吃橘子อีกรอบนะคะ我喜欢吃橘子橘子แปลว่าส้มนะคะ ฉันชอบกินส้มนั่นเองนะคะคำต่อมา แตงโมเลย แตงโมภาษาจีนว่าอะไรนะซีกัวซีกัวแตงโมนะคะ แตงโม ฉันชอบกินแตงโม ภาษาจีนพูดว่า我喜欢吃西瓜我喜欢吃西瓜ฉันชอบแตงโม กินแตงโมลูกใหญ่ๆเลย ฉันชอบกินแตงโมลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ต่อมา มะม่วงบ้างนะคะ มะม่วงภาษาจีนพูดว่าอะไรหมางกัวหมางกัวมะม่วง我喜欢吃芒果我喜欢吃芒果芒果ฉันชอบกินมะม่วงนั่นเองนะคะ ต่อมามู่กัวมู่กัวมะละกอมู่กัวมะละกอ我喜欢吃木瓜我喜欢吃木瓜ฉันชอบกินมะละกอมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ我喜欢吃香蕉我喜欢吃香蕉ฉันชอบกินกล้วยมากๆค่ะ
葡萄、木瓜、妈妈瓜、西西瓜、苹苹果、橘子。
ก็คือต้องเปิดหน้า สี่สิบแปด ก่อนเลยนะคะ บทที่สี่เรื่องอาหารนั่นเองนะคะ หน้า สี่สิบเก้า นะคะ เราซื้อแต่งเพลงอาหารเป็นเพลงนะคะ ตั้งชื่อเพลงว่าเพลงอาหาร ภาษาจีนเพลงพูดว่าชื่ออู้ชื่ออู้เกออ่าจำเพลงอาหารของเราซื้อได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ร้องยังไงเอ่ย เดี๋ยวไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ร้องช้าๆนะ เราไปดูคำศัพท์กันด้วยนะคะคำที่หนึ่งคือ อันเกาอ่าอันเกา ตั้นเกาแปลว่า เค้กอ่าตั้นเกาแล้ว ต่อมาคำต่อมาคือคำว่าลาย นิวนาย ตันเกานิวนายอ่านิ้วนายแปลว่านมวัว ดื่มนมวัวภาษาจีนพูดว่าเฮอนิวนายเฮอนิวนาย ตันเกานิวนายไปแล้ว เมียนเปา เมียนเปา รับประทานขนมปังหรือกินขนมปังภาษาจีนพูดว่า 吃面包吃面包กินขนมปังหรือทานขนมปังก็ได้ค่ะ อ่าขนมปังกรอบคุกกี้ภาษาจีนพูดว่าไงคะปิ้งปิ้งปิ้งกัน ปิ้งปิ้งปิ้งกัน กินขนมปังกรอบกินคุกกี้ภาษาจีนพูดว่าอย่างไร吃饼干吃饼干ต่อมา ตันเกานิวนายเมียนเปาไปแล้วสี่คำไปแล้วนะคะ ต่อมา มีมีฟันจำได้ไหมคะมีมีฟันอ่ามีมีฟันแปลว่าข้าวสวยนั่นเองนะคะหมี่ฟันข้าวสวย กินข้าวสวยชื่อหมี่ฟันชื่อหมี่ฟันคนจีนเขานิยมใช้ตะเกียบ นะคะในการกินข้าวนะคะไข่จื่อไข่จื่อนะคะ ต่อมา มีมีฟันเมียนเมียนเทียวเมียนเฉียวเมียนเฉียวบะหมี่ ชื่อเมียนเฉียว ชื่อเมียนเฉียวแปลว่าอะไรนะคะ กินบะหมี่หรือรับประทานบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ต่อมา คำต่อมาคือคำว่า โร นะคะอันนี้เป็นเซตคำศัพท์สี่คำเลยจำได้ไหมโรชายตัน ทางอ่าจำได้นะคะอ่ะต่อมาอันแรกอันแรกนะคะอันแรกเลยนะคะโร โร โรแปลว่าเนื้อค่ะ คำที่สองใช่ใช่แปลว่าผัก อัน อันแปลว่าไข่ ทางแปลว่าซุป ทางแปลว่าซุป นะคะอ่าทบทวนอีกรอบหนึ่งสี่คำศัพท์ใช้คำศัพท์นี้มีคำว่าอะไรบ้าง โร ใช่ ตัน ทาง งำงำงำโอเค นะคะต่อมาสุดท้ายเลยเฮอซุยเฮอซุย ดื่มน้ำแล้วไงต่อ วอชื่อเปล่า วอชื่อเปล่านะคะตรงนี้มีคำว่าเลอด้วยวอชื่อเปล่าเลอ วอชื่อเปล่าเลอฉันกินอิ่ม แล้ว ฉันกินอิ่มแล้วนะคะ กินจานพูนเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์บทที่หนึ่งด้วยนะ คำศัพท์ทั้งบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม และบทที่สี่นะคะ ของเทอมที่หนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้สัปดาห์หน้ามีคลิปอะไรอีกต้องติดตามชมนะคะ เทอมสองก็ยังมีหลายบทที่เราจะต้องตั้งใจเรียนอีกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีให้วาดรูปนะคะ ระบายสีนะคะ เขาวงกตเหมือนเดิม วันนี้เราจะต้องลาไปก่อนแล้ว ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย